สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ กับครัวพื้นบ้านทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บๆค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำวุ้นเส้นผัดไข่ใส่ชะอมนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ที่สามารถทำเป็นกับข้าวหรือทานเป็นอาหารจานเดียวก็ได้นะคะ วัตถุดิบก็น้อยมากเราไปดูกันเลยค่ะ ก็จะมีวุ้นเส้น ชะอม ไข่ไก่ กระเทียมค่ะ วุ้นเส้นนะคะ จิ๊บใช้วุ้นเส้นแห้งห่อเล็กห่อละ สี่สิบ กรัม สองห่อค่ะ เป็น แปดสิบ กรัม แช่น้ำจนนิ่มแล้วนำมาตัดนิดนึงค่ะ ไม่ให้เขายาวเกินไป ตำกระเทียมนะคะ จิ๊บใช้เป็นกระเทียมไทยสองหัวค่ะ ก็แกะเปลือกออกนิดหน่อยค่ะ ถ้าขยันก็แกะออกให้หมดเลยนะคะ ตำหยาบๆค่ะ ทีนี้เราจะไปเริ่มผัดกันนะคะ ใส่น้ำมันพืชประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่กระเทียมที่เราตำเอาไว้ลงไป ผัดให้กระเทียมหอมเหลืองเลยค่ะ พอเหลืองหอมแล้วนะคะ ก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ยีไข่แดงให้แตกนิดนึงค่ะ อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้ไข่แดงเขาสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วใส่วุ้นเส้นลงไป ผัดให้วุ้นเส้นสุกเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ สามารถเติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้วุ้นเส้นของเรา สุกง่ายขึ้นค่ะ และไม่แห้งเกินไป พอวุ้นเส้นเริ่มสุกนะคะ ก็ใส่ชะอมลงไป จิ๊บใส่ประมาณ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ได้เยอะตามใจชอบเลยนะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็ผัดให้ชะอมสุกเลยค่ะ แล้วเราจะมาปรุงรสกันด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวประมาณ หนึ่งช้อนชา น้ำปลา หนึ่งช้อนชา หรือปลายช้อนแกงนะคะ ผัดเขานิดนึงค่ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ แล้วปรุงรสต่อด้วยซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนค่ะ ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ชิมรสให้ได้รสที่เราชอบนะคะ ของจิ๊บทานเป็นอาหารจานเดียว จิ๊บก็จะปรุงรสไม่เข้มมากนะคะ เพราะว่ากินอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวกินไปกินมาเขาจะเค็มค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำเป็นกับข้าวก็สามารถปรุงรสให้เข้มข้นขึ้นได้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นชะอมไข่นะคะ เพื่อนๆลองทำกินกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ